โอ้ยหอบเลย ตามพ่อบ้านมา เพื่อนดู สีขาวๆโพลนนั่นน่ะ หอยนางรม น้ำลงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้ยสวยจัง เยอะมาก มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นั่นน่ะ มองเห็นไกลๆเลย ไม่รู้ว่าเขาตายหรือยังนะ แต่ในน้ำอ่ะ เยอะมาก โอ้ยนี่มัน ทำเลเลยนะเนี่ย ทำเลเก็บหอยอ่ะ น้ำกำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะโอ้ยขี้มูกไหลค่ะขอโทษค่ะ ตรงนี้น้ำยังไม่เยอะ กุ้งก็มีนะคะตรงนี้แต่ว่า มันไม่เยอะ มันตักยาก นี่ค่ะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เยอะมาก เดี๋ยวจะล้วงให้ดูนะคะว้ายน้ำลึก น้ำเกือบจะถึงเข่าค่ะ โอ้ นั่นน่ะไปถึงนั่นเลย เนี่ยสีขาวๆที่เห็นอะ หอยนางรมทั้งนั้น ยังไม่ตาย ตัวเขากำลังพอดีเลย กงจะล้วงให้ดูนะคะ กงก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันเลยนี่ แต่ตัวเขาไม่ใหญ่ อุ้ย นี่ค่ะ ตัวไม่ใหญ่ เยอะเลย โอ้ โอ้ยอะไรจะขนาดนี้ เยอะเลย โอ้ น้ำเข้ารองเท้าค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกัน เอาไปดูที่อื่นก่อนค่ะ จะเดินไปดูตรงนี้ สเน็กแก เนี่ย ตรงนี้ก็เยอะนะ อ๋อไปจนถึงนู่นเลย อุ้ยอยากให้มาเห็นด้วยตาเปล่า เพื่อนๆเยอะมาก หอยนางรม เดี๋ยวไปดูพ่อบ้านแกเรียก เนี่ยเยอะจริงๆนี่ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ โอ้ยบรรยากาศ น้ำลงค่ะ นั่นน่ะยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ขาวๆตรงนั้นนะคะว่า เขาตายหรือยัง หงายให้ดูนะคะว่าโอ้ยมีตัวอะไรสัตว์ทะเลนี่ค่ะ ยังไม่ตายนะคะ แต่ว่าน้ำลงค่ะ เนี่ย เขาอยู่ติดกันเลย เดี๋ยวเราไปดู ที่เยอะๆตรงนั้นค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆอดไม่ได้ที่จะ อยู่ติดกันอ่ะ นี่ โอ้เยอะมาก นี่มันเป็น10มันติดกันเลยอ่ะกลับคืน โยเดี๋ยวพ่อบ้านเรียกไปดูเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ยอคม อันนี้อยู่กับโขดหินอันนี้ยกไม่ได้ โอ้ยนี่นะคะ ยังไม่ตายนะคะ น้ำกำลังขึ้นมาแล้วค่ะไม่ตาย ทุกตัวจะรอดค่ะ นี่ค่ะ โอ้ น้ำกำลังมาค่ะ นี่ ไปดูกันค่ะโอ้ย อันนี้ก็เยอะ แต่ดินเริ่มเป็นนั่นแล้วนะคะเนี่ย ปีกงเหยียบไปเนี่ยมันจะยุบเข้าไปค่ะ เมื่อกี้ยังเดินสบายๆอยู่เลย นี่ค่ะ โอ้อันนี้ติดหิน แต่ว่าหอยก็เยอะค่ะ ด้านนี้ด้วย เดี๋ยวน้ำมา รอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ยเป็นหิน แล้วเขามาติด เรียกว่าติดเนี่ยแบบนี้แหละแกะเอาแต่เนื้อ โอ้ยเที่ยวหน้าเดี๋ยวเอาสแลงเอาอะไรมาไม่ใช่สแลงสิ ไข่ควงนี่แกะเอาแต่ นี่ค่ะ เขาขาวซีดเลยเพราะว่า น้ำมันลง เดี๋ยวพอน้ำมาเดี๋ยวเขาก็ จะกลับมาออกสีเขียวๆเหมือนเดิม ยังไม่ตายโอ้ย เดินยากค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พอบ้านไปถึงนู่นเลย พอบ้านไปถึงนู่นแล้วค่ะ โอ้เยอะมากค่ะ นี่เพื่อนเห็นไหมคะ ข้างหน้ายายก๋งนี่มีแต่หอยนางรม ลานหอยนางรม เดี๋ยวน้ำก็มา ตรงนี้เป็นพวงเลย น้ำกำลังขึ้นแล้ว รอดตายทุกตัวจ้า บ้านอยู่นู่นค่ะ อุ้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้ นี่ตัวประมาณนี้แหละที่ เอาไปยำเนาะ มันจะอร่อย เพราะถ้าตัวใหญ่เกินไปก็ ต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนหนึ่งก็ตายแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่ตาย แต่ว่าที่รอดนะเยอะกว่า ตัวที่ยังไม่ตายนะคะ มาชมหอยนางรมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ขอบคุณที่ ติดตามกันมาตลอดค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ โอ้ย ตัวเขาไม่ใหญ่ ตัวประมาณนี้ ตัวประมาณนี้แหละเกะยำอร่อย ถ้ายังไม่ตายเนี่ย ยังไม่ตายค่ะ มากเยอะมากเลย เนี่ยยังไม่ตายค่ะ รอน้ำมา เดี๋ยวน้ำมาก็ ยังไม่ตายนะคะ ยังไม่ตาย นี่น่าจะเนื้อน่าจะสวยตัวเนี้ย โอ้ย เยอะมาก เอาไปบ้านหน่อยไหมเนาะ <laughs> ยายก๋งอยากได้อีกแล้ว อยากได้เอาไปบ้าน จริงๆยายก๋งชอบรุ่นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า เอาไปยำอร่อย ไม่ต้องเยอะ เอาแค่ไปแค่พอกิน เดี๋ยวยายก๋งจะพาไปดูนะคะว่า ดูค่ะดูค่ะ มีแต่หอย เดี๋ยวยายก๋งจะพาไปดูทางโน้นนะคะ โอ้ ตรงเนี้ย คือมันเยอะมากนะ ต้องเดินฝั่งนี้ หอยนางรมนะคะ หอยนางรม เยอะไหมคะ ยังไม่ตายนะคะ เดี๋ยวยายก๋งจะจับให้ดู นี่ค่ะ ยังไม่ตาย เยอะมากอะ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย นี่สิ อันนี้ยายก๋งเลือกอีกแล้วนะคะ เลือกเอาไปอีกแล้วค่ะ เนี่ย เป็นหอยนางรมนะคะ หอยนางรมจ้า ตัวไซส์เกือบไล่เลี่ยกันเลยอ่ะ มันมาถึงแค่ตรงนี้เองค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นทราย แล้วก็เป็นชายหาด แล้วก็น้ำ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เรียกว่า เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ ตัวประมาณนี้แกะแล้วก็ยำ โอ้ น่ากินมาก ค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ